리사 씨.
ลิซ่า blackpink บินไปไต้หวัน เตรียมระเบิดความมันคอนเสิร์ต DEADLINE World Tour ในลุคผมยาวและกางเกงเอวต่ำสุดชิค ล่าสุด ลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกวง BLACKPINK ได้ออกเดินทางจากสนามบินกิมโป ประเทศเกาหลีใต้ เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองเกาสง ประเทศไต้หวัน สำหรับการแสดงคอนเสิร์ต DEADLINE World Tour ซึ่งเป็นการกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตของวงอีกครั้ง การปรากฏตัวของลิซ่าที่สนามบินเรียกความสนใจจากสื่อมวลชนได้เป็นจำนวนมาก เธอมาในลุคที่ยังคงผมยาวสวยตามแบบที่แฟนๆ ชื่นชอบ สวมใส่เสื้อครอปเผยช่วงเอว แมทช์กับกางเกงยีนส์เอวต่ำ และม้วนขาขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเป็นแฟชั่นที่กำลังเป็นที่นิยม และตอกย้ำความเป็นผู้นำเทรนด์ของเธอ แม้จะมาในลุคที่ดูสบายๆ แต่ความน่ารักเป็นกันเองของลิซ่าก็ยังคงชัดเจน เธอโบกมือบ๊ายบาย และโค้งคำนับ เก้าสิบ องศาตามแบบฉบับของเธอ ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในอาคารผู้โดยสาร หลังจากที่ลิซ่าออกเดินทางไม่นาน สมาชิกคนอื่นๆของ BLACKPINK ก็ทยอยตามมา เพื่อเตรียมระเบิดความมันให้กับบลิงชาวไต้หวันใน DEADLINE World Tour ซึ่งแฟนๆ ต่างก็เฝ้ารอคอยที่จะได้ชม performance ที่สุดปังของเธอ และเพื่อนร่วมวงอย่างใจจดใจจ่อ
리사 씨.